ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มการถูกใจนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามแฟนเพจของ Facebook นะ สำหรับคนที่ยอดถูกใจยอดผู้ติดตามแฟนเพจน้อยนะก็สามารถเพิ่มนะตามผมได้เลย นะครับแค่คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM-TS นะ คุณสามารถเข้ามาง่ายๆเลยก็สามารถ search ไปว่า KMM-TS นะครับจะคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยผมทำการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นนี่เขาจะให้เราลงชื่อก็ใช้นะ คนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อก็ใช้กันไปได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็เข้าไปที่หน้าสมัครสมาชิกตามมุมขวามือตรงนี้เลยนะฮะ นั่นเป็นการสมัครสมาชิกนะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆไปเลยก็ได้นะครับต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตรงนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยนะทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นก็อย่าลืมนะติ๊กวิธีใช้ไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัติทุกครั้งนะแล้วก็ทำกิจกรรมที่เขาให้เราทำไปด้วยเลยเพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินั่นเอง แล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google นะก็กดสมัครใช้งานใน Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ไปเลย ก็จะเป็นการสมัครใช้งานใน Gmail นะฮะ ทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านทำการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปเลยส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไปก็กดลงชื่อใช้ด้วย Google ตรงนี้ไปเลย ก็กดลงชื่อใช้กันเลยนะ การกดลงชื่อใช้กันมาแล้วนะนี่เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะถ้าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วเป็นหน้าแบบนี้ให้คุณผู้ชมคลิกไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะ ก็จะเป็นการสั่งซื้อนะ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยนะ จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ตรงนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์ม Facebook นะก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้เลยนะ จากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้ ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเรานะได้เลือกใช้นะหลายแพลตฟอร์มหลายหมวดหมู่ตรงนี้เลยขออภัยด้วยนะจะมีหลายหมวดหมู่ตรงนี้เลยเกี่ยวกับ Facebook นะก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ตรงนี้เผื่อเลือกใช้นะเพิ่มถูกใจผู้ติดตามแฟนเพจตรงนี้ก็เลือกไปเลย แต่บริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเรานะได้เลือกใช้นะหลายบริการตรงนี้เลย จะมี rate ราคานะครับ rate เวลาที่แตกต่างกันนะก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกใช้นะครับ ถูกใจผู้ติดตามแฟนเพจตรงนี้เลยนะบริการที่2ตรงนี้นะก็เลือกไปเลยนะฮะจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกัน ก็จะเป็นคำอธิบายหรือมีเหตุสำคัญบอกเรานะครับ ก็สามารถ อ่านก่อนใช้งานไปได้เลย นะครับ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือไปเอาลิงก์นะของเพจมาเลยนะ copy ลิงก์เพจข้างบนมานะครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปในช่องนี้ นะครับ แล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยตรงนี้เหมือนกันสัก100ก็ใส่100เข้าไปนะจากนั้นเว็บไซต์ก็ทำงานคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลยนะฮะ นะผลการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าระบบนะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะ ตรงนี้ก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็สามารถตรวจสอบนะครับประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะครับ ก็เข้าที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะ ก็จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามา ก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการนะครับ ตรงนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเองนะ ตรงนี้เขาจะดำเนินการให้เราตาม rate เวลาที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับ ก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับ ผมจะแนะนำนะ เมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะ เมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะ ก็สามารถนะครับเติมเงินนะครับได้หลายช่องทางตัวนี้เลยนะจะมีช่องทางสแกน QR Code นะครับโอนเงินให้สลิปแล้วก็ชิวเพย์ตัวนี้จะมีหลายช่องทางด้านล่างให้เราเลือกนะก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยจะมี TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆเข้าร่วมนะ รวมถึงตู้บุญเติมตัวนี้ด้วยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ต่อมาเราจะเป็นเมนูอังเปา wallet นะครับแล้วคริปโตนะคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศนะครับก็สามารถใช้สกุลเงินเนี่ยของต่างประเทศได้นะครับพวกบิตคอยน์นะฮะ US ดอลลาร์ก็สามารถใช้กันได้เลย นะครับก็จะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สามารถทำตามกันไปได้เลยนะครับส่วนทางขวามือตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราเติมเงินเข้ามานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะฮะจะเป็นเมนูที่รวบรวมนะบริการทั้งหมดไปแล้วก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่จากตรงนี้เลยโดยจะเลือกจากทั้งหมดตรงนี้ก็ได้เลยนะครับจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมกันไปแล้วนั่นเองก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะฮะ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะก็สามารถเข้ามานะฮะแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้เลยก็เข้าไปแนะนำเพื่อนตัวนี้แล้วก็ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นนะครับรายละเอียดในการ ใช้งานคำแนะนำเพื่อนก็สามารถอ่านก่อนใช้งานไปได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามานะดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันได้เลยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS เลย Play Store กับ App Store นั่นเองก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้เลย ต่อมาถ้าจะเป็นเมนูนะติดต่อแอดมินนะถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้เลยก็เข้าไปที่หน้าคำซื้อใหม่ตรงนี้ นะครับก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะก็สามารถคลิกเข้าไปเลย ก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้ได้เลยนะครับจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลย นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูตอนนี้นะฮะยอด ถูกใจแล้วติดตามแฟนเพจของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะ ตอนนี้ยอดถูกใจก็อยู่ที่114นะแล้วก็ยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่116นะก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะเพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะ ตอนนี้ยอดถูกใจและยอดผู้ติดตามแฟนเพจเรากำลังการเพิ่มขึ้นมากับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมว่าจะมีการแถมด้วยนะตัวนี้ ถ้าเพิ่มขึ้นมาเยอะเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะเป็นการแถมของเว็บไซต์นั่นเองนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้ครับ หรือการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานำลิงก์ได้เลยนะจะได้ไม่ search หาให้ยุ่งยากนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณนะที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะก็สวัสดีครับ